เอ่อจำรัก ไม่เคยเปิดหมายค้นเคยเปิดหมายค้น เอ่ออันนี้เป็นหมายค้นของศาลจังหวัดกบินทร์บุรีนะให้ค้นบ้านที่เราอยู่เนี่ยคือหมู่เจ็ดตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดเอ่อ สิ่งของที่เอ่อเป็น
เบอร์โทรให้ตอนไหน เบอร์โทร เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ใช่เพราะว่ามือถือเขาอยู่นี่นะ นี่ครับ อ๋อนี่คันร้อยเลย เชิญเชิญ
ให้เราสามารถ ทราบว่าบุคคลในคลิปเนี่ยเป็นใครนะครับทั้งตัวเหยื่อและตัวของผู้ต้องหานะครับ ก็ ทราบว่าชื่อนายจำลักนะครับซึ่งเป็นคนปราจีนนะครับ เราก็ สืบสวนขยายผลต่อนะครับเรื่องของ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้ต้องหา อีกอีก เรื่องของแพลตฟอร์มนะครับที่ มีการเปิด นะครับจากกลุ่มนี้เนี่ยเราก็ทราบว่า ผู้ต้องหาหลักเนี่ยจะเป็นเป็นชื่อนายอาสันนะครับ นะครับโดยเป็นเจ้าของเจ้าของธุรกิจนี้นะครับ แล้วก็มีลูกชายเนี่ย ลูกชายแท้ๆของนายอาสันเนี่ยจะเป็นคนเปิดบัญชี